สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับการเล่นไอโดรอนนั่นเองนะครับ เป็นคลิปแรกของช่องเราเลยก็ว่าได้ ก็เรียกว่าวันนี้มาท้าสู้ทีมงานกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับผมนาวิสุนทร์สี่ครับผม
ครับ
อันนี้ deck ของพี่มิวนะครับเป็นคูมิน่ากับเบลิน่านะครับผม
อันนี้เป็นคูมิท่ากับเบดีน่าครับสุดยอดคู่หู
ส่วนของผม
combo
ใช่ส่วนผมก็จะเป็นจิสกิกับ The Wolf นะครับผม
อันนี้ฝั่งนู้นจะเป็นม่วงล้วน
ใช่ครับ มาหาคนเริ่มก่อนกันดีกว่าสูงกว่าเริ่มก่อนเนาะ
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นคนเริ่มก่อนเนาะ ไอโดลอนครับมันจะจั่วตอนแรก5ใบแล้วทำการเปลี่ยนมือได้
อ่า
ผมขอเปลี่ยนมือ
ผมเปลี่ยนหนึ่งใบแล้วกัน
ผมเปลี่ยน3ใบเลย
เอ๊ะเปลี่ยนได้ใบเดิมปะเนี่ยโอ้โอเค
2ว้าว แย่แล้ว
อ่า
แย่แล้ว เนื่องจากทางนี้เป็นคนเริ่มก่อน
อ่า
มันก็จะได้เอเธอร์แค่1โอเคเข้าเดินเลยนะ
ครับผม
เข้าเดินครับจั่ว2ใบ หลังจากนั้นเอา1ใบไปชาร์จเป็นทรัพยากร แล้วก็ ผมขอ ได้เป็นตัว โอเบลิสครับ
โอ้
แล้วก็ผ่านไปเลย
เข้า turn ครับจั่วสองโอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นมือนะฮะ สรุปจริงๆครับเกมนี้ ว้าวเล่นยากมากเลยนะฮะติดวันนี้จบ turn เลย
มาแล้วไฟนี้ของ ต้องระวังมันอะไรนะเมื่อ
ถ้าเกิดทางนั้นชาร์จทรัพยากรแล้วมีทรัพยากรมากกว่าผม2ใบขึ้นไปผมจะได้
ใจจั่ว 4จั่ว4 จั่ว2ผมถ้าได้
จั่ว 4ชาร์จ 2
skill มันค่อนข้างดี เอาเลยครับจั่ว2แล้วก็ชาร์จ1ใบ ผมขอชาร์จเป็น ใบนี้ แล้วก็คนนี้ครับบอกว่าเมื่อเริ่ม start phase สามารถโจมตีด้วย attack 2 ใส่เลน
ชุบ เข้าเลย
แล้วก็ ผมขอ ใช้ อันนี้ครับ
อ่า
จ่ายหนึ่ง แล้วบอกว่า แสดง top deck ของเรา3ใบแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น unit ประเภท area นั้นน่ะกี่ใบก็ได้ขึ้นมือหรือว่าถ้าเกิดไม่เอาขึ้นเนี่ยจะได้จั่ว1ใบ
ใช่
เลือกเอาเป็น area ขึ้นมือนะ
อ่า
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยใต้ deck ขึ้นมือ หลังจากนั้นผมขอจ่ายอีก2ครับ
อุ้ยเริ่มมาแล้วนะเนี่ย
ระวางคนนี้ หลังจากนั้นผมขอใช้ ตัวของคูมิร่า จ่าย1ครับ มาสั่งใช้ความสามารถของอันนี้บอกว่าโจมตี1ใส่ทุกเลนครับ
ทุกเล่นรับเลย
แล้วก็ผ่านเธอแล้ว
เข้า turn ครับจั่วสอง โอเค
อันนี้ลืมว่าเวลามันลงมันต้องลงมานอนไหมนะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ผมเล่นผิดไปนิดนึง
ใช่ใช่ลงมานอนลงมานอน ชาร์จครับ อืม ค่อนข้างจะแย่เลยทีเดียวนะ
อืม
อืม อ่ะอย่างนี้ดีกว่าติดใบนี้ครับ ใบนี้
อันนี้บอกว่า
จ่ายสอง ใบนี้บอกว่าถ้าทางนั้นจั่ว
ถ้าเกิด ใน
นอกการจั่วปกตินะครับจะได้ผมจะได้จั่วสองแล้วก็ใบนี้บอกว่าถ้า unit ถูกทำลายจะได้ลากเขาไปตายด้วยหนึ่งตัวนะฮะ ทำไมครับผมจ่ายสองครับ เล่น Librarian of Lore นะครับผม
ตัวเก่งครับตัวเก่งของม่วง
โอเค น่าจะทำอะไรไม่ได้ละอ่ะจบ turn ครับ Librarian of Lore ครับดู trig บนสนามนะครับผมถ้ามีหนึ่งใบขึ้นไปผมจั่วหนึ่ง ถ้ามีสองใบขึ้นไปผมฮิวเลือดสองแล้วก็ถ้ามีสามใบขึ้นไปผมโจมตีสองหน่วยครับผมโจมตีใส่ตัวนี้เลย
โจมตีตัวนี้สองหน่วย สงสัยผมคงจะต้อง สองหน่วยผมขอ ป้องกันดีกว่าครับ จ่ายหนึ่งเพื่อป้องกัน
อ่า
ครับอันนี้บอกว่าถ้าเกิดการ์ดในเลนที่มี unit ประเภทของเราจะบวก def สองก็เป็นการ์ดสี่การ์ดหนึ่งแล้ว
อ่า โอเคก็จะจบ turn นะครับผมฟื้นฟู
ตัวสอง หนึ่งใบไปชาร์จ แล้วก็ความสามารถของคนนี้ครับตอนเริ่มตอนสามารถเปลี่ยนเนาะโจมตีด้วย1 attack ใส่ทุกเลนครับ
เข้าเลยฮะแล้วก็อันนี้เข้าหนึ่งเนาะเหลือหนึ่ง
อันนี้จะเหลือหนึ่งแล้วก็อันนี้บอกว่าโจมตี attack สองใส่เลนก็เหลือ
เข้าเลย
หลังจากนั้น ใช้ความสามารถของตัวคุณไม่ได้อีกรอบนึงครับ จ่ายหนึ่ง ใช้ความสามารถของคนนี้ครับโจมตีหนึ่งใส่ทุกเลน
ครับผม สองอันนี้ผมรับแล้วผมใช้ skill ของคิสกิครับผมจ่ายหนึ่งครับผมขุดใบนี้มากัน
โอเค จัดการไม่ได้แม่เขา รีบไปกับแต่ต้องรีบกำจัดตัวนั้นก่อน ตัวเก่ง เออ งั้นก็ ที่อะไรครับใช้ความสามารถของเบลิน่าครับจ่ายหนึ่งแล้วก็ผมขอ
เบลน่าครับ
rest ใบนี้เพื่อเอา cost ของตัว unit มาโจมตี
โอเค
ใส่โจมตีสองใส่คนนี้ครับ
ให้เลย
ให้แล้วเขาให้เราแล้ว
แล้วก็ trig ใบนี้ทำงานครับผม ขอทำอะไรตัวนี้ครับ
เสร็จแล้วของเราก็ไปด้วยเหมือนกันน่าเสียดายนะว่าผมคงต้องบอกจบ turn แล้ว
<laughs> ต่อ turn ครับจั่วสองครับ ชาร์จครับ ติดใบนี้ครับผม จ่าย2แล้วก็ผมจ่าย skill ของ Dwarf ครับ โอเคเอาไปนี้ ลง drop แล้วตอนนี้ drop ผมมี trig ชื่อต่างกัน4ใบนะครับผมผมเอาอันติมาขึ้นมือ
โอเค
นะครับ ผมทิ้งการ์ด1ใบ เอา trig 1ใบกลับขึ้นมือครับ แล้วผมก็จ่าย1ครับเล่นเลย register นะครับผม แล้วก็ผ่านเลยครับ
ผ่านแล้วใช่ไหมเข้าเลยครับ จั่วสอง แต่ว่า turn นี้ผมจะยังไม่ชาร์จ คนนี้ครับบอกว่าโจมตีด้วยแผ่นสองใช่
ตอนนี้ครับ ใบนี้ติดครับผมได้คิว5ครับ แล้วก็จั่ว1ครับผม
หลังจากนั้น
อ๋อลืม
ไล่คนนี้ครับสามเลย
โอ้
บอกว่าถ้าเกิดลงในเลนกลางนำการ์ด defense หนึ่งใบจาก drop แล้วกลับขึ้นมือ ผมขอนำใบนี้กลับขึ้นมือ แล้วก็ยังมีบอกว่าเมื่อเราได้รับความเสียหายจากการโจมตีผ่านเลนซ้ายหรือขวาจะสร้างความเสียหายสองหน่วยใส่ศัตรูแห่งตัวได้ด้วย
โอ้โอเค นอนนอนนอน
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวไปข้างบนเลย เดี๋ยวนะ แล้วก็ ผมขอใช้ skill ของตัวคูมิร่าครับจ่ายหนึ่ง
เข้ามาเลย
โพลิตีแล้วก็ผ่านเธอแล้ว
เอาเทิร์นครับจั่ว2จ่าย2ครับ เล่นLost Prototype ยูกินะครับใบนี้บอกว่าถ้าทับ trig นะฮะจะยิง3 damage แล้วก็จะยิง damage กับฟื้นฟูตีตาม cost เนาะผมตี3ตัวนี้เลย
โอ้โจมตีสามในคนนี้ แน่นอนว่า
เดี๋ยวอธิบายก่อนแล้วกันนะครับผมการ์ดเราจะมีอยู่5สี
ผมกาดครับ
เราจะบังคับให้เขาใช้พทาก่อนนะฮะ
จะเป็นการ์ดครับแต่ว่าเล่นเป็นนี้ก็จะได้บวก defense สองก็จะเป็นการ์ดสี่
ใช่เป็นการซี
การ์ดสี่ก็คือไม่เข้าเลย
โอเคจบเพื่อนครับ
อะไรอ่ะพิซซ่าเป็นนโปเลียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าเลยครับ ตัวสอง
ประเภทตีลงตีไล่ตีอะไรอย่างนี้ตีเลือด
หลังจากนั้น
จับครับ ต่อมาก็สีฟ้าสีฟ้าเป็นพวกนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์มีพวกแบบฟาเรนไฮน์เมนเดลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมขอชาร์จหนึ่ง
สีฟ้าเป็นการ
แล้วก็คนนี้ครับ
ยิงสนาม
ตอน start phase ครับยิงไปสองแต่ว่าคนนี้จะติดด้วย
เข้าเลย คนนี้จะติดด้วย
สีเหลืองก็
โอเค
ก็สกิล5
คือเลือด ทิ้งตัวเองนะ
แล้วก็จั่วหนึ่งครับ
สีเหลืองจะเป็นปรัชญาและศาสนา
ปัญหาของสีเหลืองตอนนี้คือมันหยุดไม่ได้ <laughs> มัน auto
<laughs> เสามัน auto แล้ว
เสามัน auto มันไม่ได้ ไม่เป็นไร เราขอ
เกี่ยวกับนักสำรวจ
จ่ายสองครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว
พวกอะไรอ่ะ
มาแล้ว ลงมานอนลืมได้เลย
โคโลโคลัมบัสอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เหลือเวลาแข่งประมาณ 15 นาทีนะครับ
เกี่ยวได้เป็นประเภทเรียงกอง เปิดเขาเอา
แล้วก็ผมขอลงคนนี้ครับ
ได้เลย
สำหรับ
คนนี้บอกว่า
ช่วง
ขอจะลบหนึ่งตาม Ancient ในสนามเรา
การแข่ง รอบ เดือน
วางไว้
มีอยู่สามใบพอดีที่เป็นเผ่า Ancient ก็คือ cost ศูนย์ลงมาได้เลย
จะเริ่มตอนประมาณบ่าย 2 โมงนะครับใครที่
เป็นศิลปะ
แล้วก็มีความสามารถเมื่อลงด้วย
รออยู่ก็
เขาบอกว่า
พักผ่อนก่อน
เลือกหนึ่งเลนจะจบ start phase ถัดไปของเรา unit เผ่า Ancient ทุกใบนั้นจะไม่ตกเป็นเป้าหมายใดๆจากการคู่แข่ง ก็ เลือกเลนนี้เลย
เอาเลยอาจารย์
และแน่นอนว่า ผมมีใบ
โอ้ว้าว
ผมเลือกเลนนี้
โอเค อุ้ยอันนี้แย่มากเลยอ่ะสีม่วงเจออย่างนี้ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
แล้วก็ขอใช้ ท่าของคุณเบรีน่าจ่ายหนึ่ง เลสพีระมิด เขาตีตามคอร์สคุ้มของเขาครับตีใส่คุณบิคินะเลย3 damage
โอ้ เข้าเลยฮะ
โอเคครับ แล้วผมก็ขอผ่านเธอแต่เพียงเท่านี้
อุ้ย turn หน้าเขาตีแรงมากเนอะ
เรื่องเวลาของเรนนี้ห้ามมายุ่งอะไรกับผม
ยังไงดีล่ะนะทีนี้ อ่า อืม ใส่หนึ่งครับ ตัวนี้ ก็ จ่ายหนึ่งของดวอฟครับผม อ่า ก็ เอา ขึ้นมือฮะ หลังจากนั้นผมก็ติดใบนี้ครับ ชึบ แล้วก็จบเธอเลย
เข้า turn ครับ เหลือสอง ขอ ชาร์จหนึ่งใบครับ แล้วก็ skill ของคนนี้ติดจะโจมตี สองใส่เลนนี้ครับ
ชุบตัวนี้ตายครับ ใช้งาน trigger ของ trig เราหนึ่งใบในสนามนะฮะผม
โอเคครับ
ใช้อันนี้เลย เล่นไหนดี เล่นนี้ดีกว่า
มันจะ pierce 8ใช่ไหม แต่ผมมีสิทธิ์จะการ์ดถูกไหม
ถูกต้องครับผม
แน่นอนว่าผมต้องการ์ดอยู่แล้วล่ะ ผมใช้แบบนี้ครับ จ่ายสองเหลือหนึ่ง rest unit ของเราหนึ่งใบแน่นอนว่าผม rest ใบนี้อยู่แล้ว จะบวก defense ตาม cost ของ unit นั้นก็จะเป็น
defense 6
การ์ดด้วยหกครับ
โอเค
ก็จะเหลือเลือดแค่หนึ่ง แล้วก็ run text คนนี้ต่อเลยตอน start phase โจมตี1 1 1 3เลย
เข้าเลย
ลืมไม่นี่แหละ ลืมเลือด
เหลือแค่หนึ่งแล้วก็มีนี่อีกอันหนึ่ง เอานี่ก่อนแล้วกัน โจมตีที่3ครับใส่เลนกลางเลย
เข้าเลย
3เลนกลางเหมือนเดิม
เข้าเลยฮะ
แล้วก็หลังจากนั้น ผมขอ จ่าย2ก็ลงคนนี้
โอ้
เต็มสนาม แล้วผมก็ ผ่านเลย
โอเค
ผมกลัวใบนั้นใบเดียวไอ้ที่ใบนั้น
อ๋อ
ไอ้ที่ใบนั้น
จะบอกว่ามันเพิ่งขึ้นมืออ่ะคงไม่ทันแล้วแหละ
คือ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไอ้ที่ใบนั้นอ่ะโอ้ย
เราอาจจะหยุดเขาไม่ทันแล้วแต่ก็ ไม่เป็นไรครับธรรมชาติของเกมการ์ด จะต้องมีดวงบ้างอะไรบ้าง อ่า โอเคผมจ่าย3ครับแปะ2ใบนี้ แล้วก็ อืม ผ่านเลย
เขาได้ฮิวฟรีอีกแล้วจาก skill ตัว2 เราชาร์จ1ใบครับแล้วก็ ขอ run text คนนี้ก่อนแล้วกัน โจมตี1-3เลนครับ
อ่า ก็เข้าเลยครับหนึ่งสองสามอ่ะใบนี้ติดแล้ว
เพราะมันต้องพักไป
เดี๋ยวผมเป็นอมตะนะครับแล้วในก็จะตีสวนด้วย5 PS นะครับผม
เอาคนไหนดี
5 PS เนี่ย อ่ะเรนนี้แล้วกัน
5 เพียสเปลี่ยนใส่เลนนี้คนนี้ก็จะอาจจะตายได้เลยแต่ว่า
ใช่
อ๋ออันนี้มันต้องได้รับความเสียหายเนาะถึงจะยิง 2 กับ5ใช่ไหมผมอยากจะกาจังเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
เราต้องเล่นอย่างนี้แล้วล่ะถ้าเราลงใบนี้ไม่ทัน
ผมกะ
อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ
ผมเก็บมา กา4ครับ
โอเคใบนี้ติดครับ
ก็จะเหลือ
ไม่ติดเหมือนกัน
แต่ว่าการโจมตีมันจะถูกหยุดเอาไว้แล้วถูกไหม
อ่า ใช่
หลังจากนี้ก็จึงจะไม่โดนอะไรแล้วจาก skill ของมัน
ใช่แล้วครับ ใช่
เราก็คงจะ เดี๋ยวนะทำอะไรดีไปนะ โอเคมันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะแล้วก็คอยก็ไม่ได้อะไรเลยผ่านแล้วครับ
นะครับ เข้าทันครับ ชาร์จครับ ดูทรงเราก็น่าจะต้องเล่นอย่างนี้ครับใช้ skill ของ The Wolf ครับ ผม เอ้ยผม ทิ้งหนึ่ง ผมเอาใบนี้กลับ
โอ้โห
แล้วผมก็เล่นเลย <laughs> จ่ายหนึ่งครับแล้วก็จ่ายสองครับ
นะ
อ่าเป็น Midsummer เนาะโอเค
โอเค
จบเลยครับ
แต่ฝั่งนู้นเลือกอะไรก่อนก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกไอB3ก่อน
ใช่
โอเคเข้า turn 2ครับ ขอชาร์จ1ใบ โอเคยังใช้ได้อยู่ อ่ะเอาขอสองส่วนไว้ก่อนไปขอครับ
อ่ะ
แล้วก็ มันบังคับติดเนาะก็หนึ่งหนึ่ง
ใช่ อ่ะรอบที่หนึ่งอันนี้ติดละปึ๊บ
อ่ะติดละ
ไม่อีกหนึ่งก็ต้องติดฮะ
เดี๋ยวผม run กันเอ้ยมันต้องรอ run ครบก่อนแล้วค่อยอันนี้แตกวะ
ใช่ไม่มันไม่ต้องรันครบแต่ว่าครั้งมันเพิ่งหนึ่งกับสองสามต้องโดนในครั้งที่สามก่อน
โอเค อ๋อโอเค
ครั้งที่สามจะโดนอยู่อะต้องอีกแต้มหนึ่งอะ
สอง
สวัสดีครับกลับมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคอ่ะครั้งที่สองอันนี้ไม่ติดครับ
ตอนนี้เหลือโต๊ะว่างโต๊ะเดียว
แต่ว่า
จะเล่นกันเองก็ได้นะครับผม
อ่ะผมตีอันนี้ก่อน
โอเคโจมตีห้าใส่เลนนี้
ได้เล่นกันเองเราสองก็ได้เดี๋ยวอ้อมมานี่เลยครับ
ครับผม
โอ้มันก็จะกวาดแล้วหมดเลยนะ
อ้อมมานี่คน
ไปด้วยได้ไปด้วย
แน่นอนว่า
เดี๋ยวให้อยู่ฝั่ง
ผมอยากจะกาดมันอยู่แล้วแหละ
เอาตะกี้
กาด
เดี๋ยวตะกี้หยิบสีแดงมาก่อนตะกี้เล่นสี
เฮ้ย
เลส
อะไรมานะฮะสีม่วงใช่ไหม
คนนี้แหละ
อีกคนสีอะไรนะ
กาดห้าครับ
สีแดงโอเค เดี๋ยวเมสิกเขาสอนไปถึงไหนแล้วนะอันนี้แกะได้เลยฮะ
หลังจากนั้นลบล้างถ้าเกิดการ success เนี่ย ลบล้างความสามารถการไม่เกินหนึ่งใบจนถึง
พลิก เนาะ พลิกก็คือวางไว้บนสนาม
start phase ถัดไป
ครับผม
ครับผมถ้าเงื่อนไขตกก็คือจะ
แน่นอนว่าผม
อ่า
เปิดเทค
จะลบคนนี้ เพราะมันเสี่ยงกับผมมาก
อย่างไรเนี้ยถ้าโดนตีโดนฆ่าในครั้งเดียวเราจะผลแปด
หลังจากนี้ตีไม่ได้แล้วเสียดายมาก
อ๋อใช้ unit โอเค
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวสอนเรื่องสองก็ได้ครับ
เอ๊ะ ถ้าเราเล่นอย่างนี้มันจะดีต่อผู้ชมของช่อง
แยก unit
Mewtation นะครับเนี่ย เขาจะไม่หาว่าเราสตอใช่ไหมครับ
นี่ unit จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นช่องสนามไหมสนามมีสามหน้าสามหลัง
อ่ะ
ฮีโร่เขาสอนแล้วเนาะ
มาละ
ผมจ่ายหนึ่ง
วางข้างหลังนี้เนาะ
ผมนึกว่าคุณจะ
ก่อนครับ
ก็แบบมีฮีโร่
ผมลงไปนี่อีกใบหนึ่ง
นั่นไง
ตายอะไรอย่างเงี้ย
ผมจ่ายสองครับ
unit จะใช้ที่สนาม แบบนี้ นะครับผมสอนวิธีสอนการตีสอนอะไรไปเรียง
อ่ะ
อย่างเนาะ
กันเหนียวอีกหนึ่งใบ
unit เนี่ยจะมีคอร์สมีตีมีเลือด
แหม
นะ
นะครับผมเวลาตีจะเรียกตีใส่เลือดเช่น
แล้วก็
ตัวนี้ตีใส่ตัวนี้ตัวนี้ตายแต่ว่าฝั่งตีไม่เจ็บ
จบครับ
โอเคอันนี้ต้องบอกกันว่าปกติไอโดลอนสนามมันจะไม่เต็มขนาดนี้ตลอด
อย่าง
ใช่ครับ
เวลานะครับแต่พอดีมันเป็น deck ที่
นี้ตีใส่แบบนี้
มันเป็น deck control เจอกันสอง deck นะฮะ
เรียกว่า
ตอนนี้ตีใส่แบบนี้มันก็ตีสองนี่เลือดหนึ่ง
โอเคครับ เข้าเลยครับ
ไอ้เลือดสองก็ตัวนี้จะตายถ้าไม่กัน
ตัวสองครับ
ถ้าตีสองใส่หน้าเราจะเจ็บสองเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเอาเลือดให้แป๊บนึงนะ
แล้วก็ ตอนนี้มันยังใบ้เทคอยู่เนาะ
เลือดเราเดี๋ยวเขาบอกเลยไหมว่าจะเป็น 30เพราะว่า 5 65
อ๋อมันมาอยู่เอ้ยมันถึง start phase ปะอันนี้หายแล้วปะ
มันบอกว่าแค่ถึง start phase
ใช่ใช่อันนี้หายแล้ว
เอาหายแล้ว
อ๋อไม่แต่จบ start phase ต้องมันถึงหรือถึง
ที่เหลือก็คือ
มันบอกว่า
มันถึงจบ
ต้องลองไปเล่นในเกมดู
จนถึง start phase ถัดไปของเรา
อ๋อถ้าถึงหายโอเค
เรื่องทรัพยากรบอกอธิบายหรือยัง
ใช่ไหม ผมไม่กล้าชาร์จเลยตอนนี้
หมดแล้วเนาะ เกมเนี้ยเราจะมีทรัพยากรอยู่ทั้งหมด
เออ ก่อนนะขอรันตรงไหนก่อนดี
3นะครับผมคนแรกจะมี1คนที่2จะเริ่มที่3
มันรันอย่างนี้
แล้วก็จะรีตอนจบ turn ตอน main phase เราทำอะไรก็ได้เลยแบบลงตีตีตีลงได้หมดเลย
ก็คอนเทนต์ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผมคนแรกก็ตีเลย
เกมอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเป็น unit จะลงมา
อ่ะเอาสองไปก่อน
เดี๋ยวนะต้องมีอะไรสักอย่างไปรับ enter ก่อนปะ
อ่ะสอง
ถ้าใช้แล้ว
เราก็จะ run หนึ่งเลยมันก็ต้อง run หนึ่งก็ run หนึ่งสามเลนครับ
อ่ะรอบที่หนึ่งรอบที่สองครับอ่ะ ulti อันนี้เอ้ยยังไม่ติดยังไม่ติดติด charge phase อ่ะเหมือนเดิมเลย
เริ่มเลย เขาจะ ปัดเลนนี้เรา
หาก่อน
ปัดมาให้แล้วใช่ไหม ไม่ได้
เพราะ enter คือลงครับ
มานา อ๋อไอเตอร์คือเมื่อเข้าสนาม
กาด
โอ้ย
มีอะไรไหมเนี่ยไม่มี
เดสคนนี้ กาดสี่ครับ
โอ้ ได้อีกแล้ว
สองแต่มันก็จะทำอะไรเขาไม่ได้แล้วไงประเด็น
ใช่
มันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ก็จนกว่าจะใครเด็กเอาสักฝั่งหนึ่ง ยากแท้ เราจะสวนเขาก็ไม่ได้
เราจะสวนเขาก็ไม่ได้
แต่ว่ามันมา10มันไม่ต้องทิ้งมันทิ้งตอนจบเธอ
หนึ่งครับ
ทำไมมือเยอะเลยสีแดง
ทรมานเนาะ
เกินสาม
อ๋อมันจะเด็กก่อนกัน
ใช่มันคือแข่งกับเด็กเอาแล้วตอนนี้
แต่ลากได้นะลากตีได้
ตรงนี้ลงฟรี
อันนี้ต้องเลือกเอา
อืม
เลือกเลนนี้
อันนี้มือคนละใบ
บอกว่า
ครับ
จบจนจบ start phase ถัดไปของเรา
ไม่โดน target
ancient ทุกใบจะไม่ตกเป็นเป้าหมายใดจากการคู่แข่ง
ตัดมือมันตัดมือ
ตรงนี้เลนนี้แล้วอันนี้ติดปรับสี่
โอเค
ไปนี้ครับ
ติด แต่ว่าอันนี้มันยกหมดนะมันไม่ได้ target นะ
แล้วตัวนี้ก็ตีได้อะไรก็
ใช่ใช่จะ replay ไหม
เอามายกหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่มันยกมันไม่ได้เลือกไง
ครั้งที่หนึ่งเลนไหน
โอเคงั้นยกหมดกันละยกกันละ
โอเค
เอายกหมดเลยป่ะ
ใช่ใช่
ตีอ่ะไม่ตี
อ่ะลายนี้ก็มันก็ตกสองคู่เลยป่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดิด
ใช่
ดิดป่ะฮะ
เราต้องทำให้บอร์ดเขาโล่งแล้วบอร์ดเขาไม่โล่งเดี๋ยวเขาก็โยกอีกโอ้ย
อันนี้3แล้วล่ะ3ครับ แล้วก็ดิสหนึ่งใบเลือกเราเลือกได้นะแต่เขาชัด ถ้าไม่เราอะเป็นคนเลือกดูได้เราดูได้ เราก็ตีได้อีก3แต้มครับ แล้วก็จะได้ชาร์จหนึ่งใบเติมหนึ่งเกม อันที่30ส่วน5
ส่วนห้า
มาเลือกเลท
ไปชาร์จก่อน
ได้
เลือกเลยเนี่ย
เอาเลยโลก แล้วเหลือ16 ลบ 5เหลือ11ครับโอเค
อ่ะ
สี
แต่มีอีกป่ะเพราะเราตีแล้วเตะได้อีกแต่นี่มันลงมานอนเนาะ
ถ้าตอนนี้ถ้าคอตีเด้งนะ
ฮะ
ไม่มีแล้วไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่
ไม่พร้อมนะครับ
เด้ง
อ่ะ
กับคู่แรกนะครับแล้วก็
ผมว่าเราต้องจัดการตัวเองละ
จะกูเหรอ เอาเดิมป่ะเล่นที่โต๊ะไหน ตัวเดิม เกมพวกกู
เดี๋ยวให้
เอามาให้หน่อย
เอาก็จับตั้งหมดเลยเอาละสิ ไม้ตายสีแดงเขาจับตั้งหมด
อ่ะขุดครับตีสาม
ตีสามเหลือสอง
อ่ะ
เตะเกตด้วยฮะ
จบ turn heal สองจั่วหนึ่ง
อันนี้อีกสอง
ตีสองใส่นี้
ตีสองอ่ะ
แล้วเตะเกต
พีระมิด
แล้ว
อันนี้ลงมานอนนะ
พีระมิดแตก
ต้องเลือกต่ำกว่า 10เขาอะครับ
ลงมานอน
โอเค
จะต่ำกว่าเขา 10อะยังไม่ทำงานอะ
จบ turn
เข้าเทิร์นจั่วสอง
ต้อง หนึ่ง อันนี้หนึ่งครับ อันนี้สาม
ส่วนเลเซอร์4ครับ
ไม่อีกอ่ะไม่ชาญแล้วครับไม่ชาญแล้วครับเพราะเขาไม่มีเกตให้เตะแล้ว
L2 5
อันนี้อีกสาม
6 1 7 O
มีไหมมีแค่นิดนึง
8นะครับจะเป็น
ว่ามียิง ตายเลย เขามาปุ๊บเดียวเลยว่ะ
เหลือหนึ่ง
ตอนแรกผมจะใช้อันนี้
เฮ้ยใบนี้ก็แรงนะใบนี้
ใช่จะยิงหนึ่ง
ถูกไม่กี่ใบ อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับมันซ้ำ
มันนับครับ
ไม่นับที่ไม่ซ้ำ
รอได้จับรอ
อันนี้นับอันนี้หนึ่งสอง ไม่นับ
ก็
ไม่นับไม่นับ สามสี่ห้า
ได้เลยได้เลยพี่เลียว
อ่า
ถ้าเราจะมาเวนี้ <laughs> ไหน
อันนี้มันก็พอแล้วนะ
ๆว่า
ไปชิม
ครับผ่าน อ่ะผมยิงสอง ใส่ตัวนี้ครับเอ้ยไม่เดี๋ยวมาตีที่สองใช่ไหมเดี๋ยว
ตีสอง
ผมจวนหนึ่งก่อน ผมฮิวสอง
ตอนเข้ามา
แล้วก็ผมตีสองใส่
น่าเห็นกระเป๋าไว้หน่อย
ข้างนี้
ไปนะครับ
ตีสองข้างนี้
ใช่
ได้เข้า
โอเคผ่านครับ
เข้าเทิร์น สองได้ฝั่งนี้ไปก่อน
อ่ะ พึบนะฮะก็เสียห้า
เสียห้า
อันนี้เสียห้าอันนี้เสียห้า
ไม่ตายเลยใช่ไหม สองเหมือนกัน
อันนี้เสียห้า
แต่เข้าก่อนนะฮะ
โอเค
ไม่ถ้าเกิดเข้าก่อนอันนี้ก็
อันนี้ก็ตายด้วยครับ
อ๋อมันดีนี่หว่า
เหลือตีได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ตีได้อีกรอบหนึ่ง แล้วโดนสวน10
เสียดาย ชาร์จไม่หมดแต่ว่าไม่เป็นไร
มันจับนอนจั่วได้นะ
ตอนนี้มีการสองคนนะครับมีเที่ยวกับที่
ก็อยาก
ถ้าใครต้องการช่วยเหลืออะไรในระหว่างการแข่งขันนะครับยกมือเรียกได้เลย
เฮ้ยแต่นี้มันลงมานอนลงมานอน อ่ะ
โอเคที่ผมเป็นครับ
งั้นสี่ตีกลางเลย
เราตีเลยว่ะ
เดี๋ยวพร้อมครับรอทีรอบที่หนึ่ง
อ่ะให้ติดแล้วจั่วไป
รอโอเพ่นรอบที่หนึ่งเริ่มได้เลยครับผมใครที่ไม่มีคู่แข่งมานั่งรอ
แล้วก็ผ่าน
เอ้ยอันนี้มันติดปะ
ก่อนนะครับ
ติด
อ่ะ ห้าเลย
เหลือแต่อันนี้
ครับ
อืม
ติดสองอันเลย
จะมีบอลหนึ่งท่าน
โอเคคนนี้ตายเลยที่เหลือหนึ่ง
ก็มา
อ่ะใบที่สองครับ
วันที่รอบนี้มีคนบายนะครับถ้าในใบเขียนว่า
เข้าสี่
โอเค
บาย
สวัสดีครับ
มา
ให้มา
ต้องจบจริงๆแล้วเพราะเราไม่จบเขาก็จบนะ <laughs> เดี๋ยว
คนบายแจ้งแล้วนะครับโอเคในรอบต่อไปนะครับใครที่บายก็สามารถมาแจ้งผลได้เลย
สองสาม
ก็เป็นหน้าครับ
สี่
น่าจะถึงนะ
ห้าหก ใช่ไหม
กองอ่ะ
เดี๋ยวนะ น่าจะแยกไหมไม่น่าเลยหนึ่ง โอเคดนตรีฟึบดนตรีครบ อันนี้ครบบอสซัมอยู่นี่
ต้องขอ10ใบอ่ะ
จิสกิครบอันนี้ครบ ของดวอฟหนึ่งสองสามดวอฟครบ โอเคครบ โอเค13ครับ
13มันก็จะคูณมาเท่าไหร่นะ
26 26
26
ขอกาด7
ขอกา7ด้วย แน่นอนว่าไม่พอตาย
ได้7 นะ
อ่ะ
อ่ะ
ขอกา7เลนกลาง
กาดเจ็ดหรอ
ไม่มีเหรอ 7กี่ใบก็ได้รวมๆกันได้นะ
กาดให้ได้เจ็ดใช่ไหม
ให้ได้7เป็นอย่างน้อยไม่พอ
ไม่พอไม่พอ ดีนี้มันเน้น unit อยู่แล้วไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นก็ไม่พอ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขออภัยท่านผู้ชมช่อง Mewtation ทุกท่านด้วยครับเอาเป็นว่าพี่มิวไปกอคลิปเอาแล้วกันนะ
ใช่